สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับผมเบาะนั่ง 3 แถวนะครับ นั่งกันสบายๆหน่อยครับผม เป็น Zafira นะครับ เครื่อง 2.2 ขายในราคาเพียงแค่ 56,780 บาทเท่านั้นนะครับ รถวิ่งได้ปกตินะครับผม สภาพเครื่องเกียร์ดีเลยนะครับ แอร์เย็นแต่ภาษี 62 นะครับผม แต่ไม่มีปัญหากับการโอนนะครับ ต่อทะเบียนเป็นปัจจุบันก็โอนได้ปกตินะครับผม เล่มเอกสารมีพร้อมเลยนะครับ เจ้าของบอกขอราคานี้เลยนะครับ ไม่ลดแล้วว่าถูกมากๆแล้วนะครับ ลดให้แล้ว พิกัดดูรถอยู่พัทยากลางนะครับ ตัวรถสภาพสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับผม ห้องเครื่องสวยสะอาดไม่มีรอยชนนะครับ นี่ครับ สีสันสวยงามนะครับผมไม่แตกไม่พองนะครับ ก็อาจจะมีขนแมวอะไรบ้างนะครับผมตามอายุการใช้งานรถนะครับ ล้อแม็กสวยงามครับผมชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นหน้าต่างไฟฟ้าผมกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ มีเครื่องเล่นเสียงเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ทั้ง 3 แถวเลยครับผม ที่ล่างด้านหลังกว้างนะครับ ถ้าสนใจก็ใส่ตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของผมก็ใส่ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมา ในคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ